ไม่ใช่แล้วอย่างนั้นนะไม่ใช่แล้ว
นี่นั่งแหละ
อืม
น้อย
ตอนนี้กำลังช่วยกันตากตากเสื้อนะครับ
ไม่ใช่อ่ะ
อืม
ตอนนี้หนูก็เกลียดที่สุดแล้ว
ทำไมนะ เอาแขวนแขวนมันไม่ไม่ค่อยเรียบร้อยเลยครับ วันนี้วันอะไรเนี่ยวันอาทิตย์วันอาทิตย์
แหวะแหวะ
เร็ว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 
แหวะ แหวะ ไหนตะกร้า
ฮะ
เลยพอไปเรื่องนั้น
ได้กี่ตัวแล้วเร็ว
อยู่ใคร
ฮะ
นี่แบบ
ใช้ไม้แขวนเหมือนกันลูก เดี๋ยวทำเสร็จแล้วจะไปไหนต่อครับ
เป็นข้าวไก่ให้ใหญ่
ก็โอเคไปไปที่ทำไม่เสร็จแล้วไป อะไรของมันโอ้สวยสวยสวยโอเคไปไปไปแขวนไปแขวน ใกล้จะหมดแล้วครับอ่ะสู้ๆนะเด็กๆเราจะไปกินข้าวมันไก่กันนะครับเราจะต้องทำงานก่อน
ไปเลย เพราะคนนี้สั่งให้มาทำแท้
อ่าเอาเข้าไปตรงคอก่อนใช่อ่าแล้วก็เอาไปทางแขน อืม อ่ะไปไปไปแขวน
นะพ่อขี้เกียจช่วยหนู
โอ้วันนี้พ่อให้กำลังใจอยู่เลย เอลเอลทำได้น้อยกว่าพี่คนนั้นเนี่ยปกติเอลทำเยอะนะทำไมวันนี้เอลทำน้อย
พ่อวันนี้หนูเมื่อย
อืม เอาไปแขวนลูกไปแขวน
โอ้ย เนี่ย
อ่าเร็ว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 เอามีคนแกล้งมีคนแกล้งเอาไม่แกล้งกันหรอกไม่แกล้งกัน อืม
คนคิดแล้วไข่ไม่ พ่อดูเท้าตัวเองก่อน
คนนี้คนนี้คนนี้อู้เหรอคนนี้อู้เหรอ มาช่วยเขาเร็ว เร็วๆมันก็หรอ เด็กคนนี้ตั้งใจ มีเสื้อพ่อเนี่ย
สองสามสี่ห้าหก
อ่าเร็วๆอ่ะด่วน สามตัวนะครับ ไอ้สามตัวช่วยกันมีหนึ่งสองสามไอ้กางเกงนี่เดี๋ยวพ่อช่วย กางเกงทำไงดี อ่ะเดี๋ยวลูกหนีบได้หนีบหนีบหนีบไหมหนีบไหม
แล้วตอนนี้เดี๋ยวแม่ใส่พันเนี่ย ซักเปล่า เนี่ย
เดี๋ยวตัวสุดท้ายเนี่ยตายยังไงดีตัวสุดท้ายตัวนี้ เอาผ้าก็ได้หรอกอันนี้ตัวผ้าก็ได้ เสร็จแล้วโอเคโอเคหมดแล้วอ่ะโอเคบ๊ายบายเนี่ยบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายดิบ๊ายบายดิ บ๊ายบายครับไปแล้ว ใครจะไปกินอะไรกันละไปกินอะไรกันเอล
เก้าโมงไก่ห้าแย่
เอล คนนี้เสียงแหบข้าวมันไก่ห้าแยก
ไม่ให้
ไปบ๊ายบายบ๊ายบาย